ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมจุนนะครับอยู่ในช่องที่ดินวิวสวยวิวภูเขาล้อมรอบนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมโฉนดที่ดินในของตัวตำบลบ้านไร่นะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีของเรานะครับผม ที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งของชุมชนแล้วก็อยู่ในแหล่งของเขาเรียกว่าโซนนิยมนะครับผมตรงนี้บอกได้เลยนะครับว่าอยู่ในหมู่บ้านของสารคองนะครับ ที่ดินในโซนนี้นะครับส่วนใหญ่นายทุนของ ที่อื่นนะครับก็จะมาเที่ยวซื้อกันนะครับผมเพราะว่าเป็นวิวภูเขาล้อมรอบสวยงามและเป็นวิวที่อลังการของ การมองของภูเขาได้ชัดเจนกว่าที่อื่นนะครับสำหรับที่ดินในโซนนี้นะครับผม แปลงที่ดินของเราแปลงนี้นะครับก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่16ไร่เต็มนะครับท่านผู้ชม ตามใบเอกสารสิทธิ์นะครับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีทางสาธารณะถึง3ด้านด้วยกันเลยนะครับผม แปลงที่ดินของเรานะครับก็จะห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่อยู่ที่ประมาณ6กิโลเมตรนะครับผมและจะห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่80กิโลเมตรนะครับ ระยะการเดินทางของกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ที่220กิโลเมตรนะครับ จากแปลงที่ดินนี้นะครับก็จะห่างจากตัวอำเภอด่านช้างนะครับอยู่ที่ประมาณ35กิโลเมตรนะครับผมพอทางเส้นนี้นะครับก็จะไปเชื่อมต่อของตัวอำเภอด่านช้างนะครับผม ซึ่งจะมีระยะทางก็ประมาณนี้แหละครับ35กิโลเมตรนะครับ ลักษณะดินของแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นดินเหนียวร่วนนะครับผม แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับทางเจ้าของก็ได้ปลูกอ้อยของโรงงานไว้นะครับ อย่างที่บอกไว้ที่ดินในโซนนี้นะครับก็จะมีความสวยของวิวภูเขานะครับผม เป็นวิวภูเขาสวยสลับซับซ้อนนะครับ ระยะขอบเขตแปลงที่ดินนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในฝั่งทางด้านล่างกันอีกสักหน่อยนะครับผม ในช่วงนี้นะครับพืชการเกษตรนะครับก็จะสูงหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงของทำการเกษตรกันนะครับผม ไปดูฝั่งทางด้านล่างกันครับ อันนี้ก็คือสภาพ ในฝั่งทางด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ทางเส้นนี้ก็จะไปเชื่อมต่ออำเภอด่านช้างนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับผม ตรงนี้จะไปตัวอำเภอด่านช้างนะครับแปลงที่ดินของเรานะครับผมก็จะมีทางเข้าอยู่ตรงมุมนี้นะครับผม นี่เลยนะครับนี่ ตามลูกศรนี่เลยครับ และถนนเส้นนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็จะไปตัวอำเภอบ้านไร่นะครับ นี่ก็คือสภาพหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดู ที่ติดหน้าแปลงของเราเลยนะครับผม ครับนี่ก็คือ แปลงที่ดินของเรานะครับ หลักเขตเขาฝังไว้ชัดเจนนะครับผม และนี่ก็คือสภาพหน้าแปลงที่ดินของเรา ตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะนะครับ แปลงที่ดินของเรานี่ จะไม่ติดถนนลาดยางนะครับผมก็จะมีทาง สาธารณะเข้ามาอีกทีนะครับผม นี่นะครับ สภาพ เนื่องจากพืชสูงจะมองไม่เห็นพื้นที่แปลงที่ดินที่ได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม ดูภาพมุมสูงเอาครับ ภาพรวมๆของที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในที่ดินในตัวของตำบลมะไร่อำเภอมะไร่จังหวัดอุทัยธานีของเรานะครับ ก็สามารถทักถามได้ตามเบอร์โทรด้านบนนี้นะครับผม สำหรับเรื่องราคานะครับ ตรงนี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับผมทางเจ้าของได้เปิดราคามาไร่ละ 600,000 บาทนะครับ สนใจก็มาต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรงเลยนะครับผมสำหรับเรื่องราคานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ขอ จากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็สนใจก็ลงมาดูพื้นที่จริงกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับครับ สวัสดีนะครับผม